สวัสดีครับร้านเก้าช๊อปนะครับวันนี้พามาดูวีโก้นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับคันนี้ลูกค้า โบเก่าพังนะครับโบเก่าพังเข้ามาอัพเป็น สามพัน ปากสี่สี่นะครับ ใช้เข่าเดิมนะครับ เข่าเดิมอินเตอร์เดิมนะครับ กรองเดิมนะครับ เป็นเทอร์โบเราก็รับทำนะครับ งานที่ร้านก็ประมาณนี้ครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วนะครับทุกจุดนะครับ หัวฉีดแล้วก็ฝาครอบหมดเลย เทอร์โบครับ ก็ วันนี้ก็เหลือใส่อินเตอร์ครับแล้วก็ test รถนะครับ รีแมพก็จบแล้วครับส่งงานเดี๋ยว พาไปชมตอนวิ่งนะครับแล้วก็เสียงคันนี้ลูกค้าทำ เพิ่มเติมเป็นทำเทอร์โบเสียงวีดนะครับวีดนิดหน่อยครับ แต่ว่าติดที่ว่าตรงคอท่อเป็นท่อเดิมนะครับลูกค้าทำมาแค่ ปลายท่อเป็นปลายไดนะครับแล้วก็ตรงกลางนี่ก็คือ เป็นพักมีพักอยู่ นะครับมีพักอยู่ มีพักอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมาดูเสียงกันอีกทีหนึ่งว่า จะวีดจะใสแค่ไหนนะครับกับ รถมีพักนะครับ ก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาลองชมดูกันว่า จะวีดไหม นะครับ ครับผมติดเครื่องเรียบร้อยนะครับใส่อุปกรณ์ครบหมดเรียบร้อยแล้ว เสียงเงียบมาก เพราะว่าท่อมีพักนะครับเสียงเงียบมาก ก็เรามาฟังเสียงเบิ้ลตัดกันคันนี้ จูนใช้งานนะครับเน้นว่าจูนใช้งานไม่เน้นแรงนะครับเน้นแค่เล่นแซงทันใจนะครับ เอามาดูควันครับ ครับ ท่อมีพักก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยมีพักนะครับ มีพัก เสียงก็จะเงียบๆนุ่มๆนะครับ ไม่แซดแต่ว่า แรงทันใจ แน่นอนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เสร็จเรียบร้อยละ ลูกค้าก็มารับรถแล้วหน้าร้านตอนนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเทสกันครับว่ามันจะแรงแล้ว ตอบโจทย์ลูกค้าแค่ไหนโอเค ครับตอนนี้ก็พาลูกค้ามาเทสรถละ ลูกค้าเป็นคนขับ อันนี้ก็จูนแบบใช้งานนะครับ บูทไม่เกินสามสิบนะครับ เน้น เล่นแซงทันใจนะครับ ไม่ได้เอาไปซิ่งกับใครนะครับ ก็โบเก่าลูกค้าพังนะครับ ก็เลยมาอัปเกรดเป็น สามพันปากสี่สี่ จะดูว่ามันจะจี๊ดจ๊าดแค่ไหน ขนาดแค่นี้คลัตช์ยังลื่นเลย
คลัตช์ลื่น
อ่า ขนาดบูทแค่นี้คลัตช์ยังลื่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไว้รอบหน้า
<laughs>
นี่ไปใช้งาน
อ่า เนี่ยบ้างพี่ความรู้สึก
ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ดีกว่าเดิมเยอะเลย
ครับ
<laughs> เดี๋ยว
ก่อนมันเหยียบไม่มีหอบ
ครับ
ขับได้ครับ
เดี๋ยวไปวน แถวสี่แยกสักรอบก็ได้พี่ ลองดูฟิล ใช้งานอะไรเงี้ยครับ
แต่ปกติมันก็ขับขับธรรมดาทั่วไป
ไม่ได้แรงนะ
ใช่ครับ
อ่าขับธรรมดาหน่อยพี่ ดูตาการเร่งดูคันเร่งอะไรเงี้ยมันเร็วไปไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้ปรับจูนให้ใหม่ พอดีไหมคันเร่ง
ใช่
เร็วเร็วกว่าเดิมไหม เร็วกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าไม่ถึงกับแบบเร็วไป
ใช่ แต่ตัวตัวเก่ามันจะหน่วงไงตอนนี้มันไม่ได้รอ
ครับ มันไม่มี ท่อเดิมก็ท่อมีพักก็จะเงียบหน่อย อารมณ์แบบรถครอบครัว อ่า ถ้าหน้าเผาเมื่อไหร่ล่ะ วีดแน่ วีดทั้งวีดทั้งแซดเลยอ่ะ มาดีไหม
นี่ครับปกติจะต้องลงสามแล้วควานตรงนี้ความเร็ว
จะรอหน่อย จะรอกว่ารอกว่านี้ใช่ไหมโบเดิม โอเคนะครับ ส่งงานวีโก้ เทอโบสามพันแปดซีซี รีแมพ ใช้งานนะครับ เน้นเล่นแซงทันใจนะครับ เป็นไงพี่ โอเคไหม
โอเคครับผม
โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สนใจเข้ามาได้ครับ ร้านเก้าช๊อปเทพรักษ์ครับผม